ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่
แม่แม่แม่
ที่นักแข่งใช่ไหมที่โหดระดับโลกอะนี่ใช่ไหมคนนั้นอะ
ไป
ครับ
ไป สู้ๆนะคะเอาที่หนึ่งเลยนะคะ
ครับ
อันแรกที่ส่งมาที่คุณส่งกลับมาอันนั้นคือคัดลอกของฮันถูกปะ
ถูก
อ๋อแล้วอันที่สอง
อันที่สองผมส่งให้
งานยาก
อีกอะ
โอเค เอา
กี่โมงอ่ะ
หืม
ทางน้องไม่พร้อม ถ้าทาง ยังอีก
สิบเก้าตึกแดง
ถ้าบอกมันงั้นพี่บอกสิบนาทีมาแล้ว
อันนี้เขาเรียกตึกแดงเหรอคะ
โอเคพี่ยังไงพี่บอกแล้วผมจะไปวอร์มรอดิแป๊บนึงไปรอวอร์มแล้ว
อ๋อฮะ ตายไอฮันนั่งพิมพ์อย่างเงี้ย
แตก ยังไม่ต้องเจอครับมันแตก
แล้วครับ สุดหล่อ สุดหล่อต่อยตึงก็เปล่า
อะไรนะครับ
สุดหล่อต่อยตึงก็เปล่า
ต่อไม่ตึงครับต่อไม่เป็น
เออ
แล้วสุด
ไม่อะ
สุดสวยต่อยตึงหรือเปล่าครับ
ต่อยไม่เป็นครับ ลองได้นะครับ
อะไรนะครับ
ลองได้ครับ
<laughs>
<laughs> หัวเราะไม่ได้ไง
ต่อยไม่เป็นครับ
ต่อยไม่เป็นแล้วอะไร อะไรเป็น
ต่อยไม่เป็นครับสอนต่อยหน่อยครับถ้าต่อยตึงอ่ะ
ชีวิต ต่อยไม่เป็นเหมือนกันครับ ว่างๆไปลองต่อยกันไหมล่ะ
แล้วสรุปแกะเพลงได้ไหม
อ๋อกำลังแกะ <laughs> ยกหัวเราะสิ เอาหายหมดเลย
แนะนำพิมพ์หลังเท่ากับอ่ะแล้วก็ พิมพ์ให้เหมือนไอ้นั่นแล้วก็กด copy ในช่องแค่นั้น
เฮ้ย เอางี้เดี๋ยวผมอ่ะพาพี่ไปปล้น
เฮ้ย
ไอปีเตอร์ไอเวน
เออ ผมไม่เคยโดนจับนะเพราะผมไม่เคยไปปล้น
พี่ไปกับเตฟเดี๋ยวไปงัดเหมือนเดิม งัด
แล้วรถเหรอ
ก็คือเขา
รถหาทาง
ได้ยินเยอะป่ะได้ยินป่ะ
เท่ากับ
เมื่อเช้าเนี้ยกูไปงัดแกเตฟใช่ปะรถสามคันอะเหล็กทั้งหมดพันแท่งอะ
เออ
เหล็กโคแล้วอะ แต่โลโลแบ็กแล้วก็นายกไปชดเชยซึม
ซึม
ซึมกรี
underscore
เอาไม่มีแก๊งเบิกไหมครับ
พร้อมยัง
กระเป๋าหนึ่งศูนย์สามเจ็ดครับ
<laughs>
ใช่ครับ
เอ้า ทำไมฮันเปิดไปได้ล่ะ โอเคขาดตัวนึง เชิบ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 
ขอบคุณครับ สเต็กแม่งจานโคตรใหญ่เลยวะ
เอ้าไม่ได้
ฝาเบอร์อะไรพี่
คือได้แกะค่ะไม่ได้ คน ช่วยแกะหน่อยได้ไหม คือแกะ โอเค ทุกคนจะน่ารักมากถ้าช่วยไอฮันแกะเนื้อเพลง มาพร้อมไหม พร้อมไหม อ่ะ คือ คือเราไม่ต้องลงรถใช่ปะ ก็ถูกแล้วไม่ใช่หรอแล้วก็ตัว V อ่ะแล้วก็เท่ากับอ่ะ V N Z ห้า R M C R R underscore S โอเคหนูพร้อมละ <laughs> เพลงอะไร หลังเท่ากับหลังเท่ากับก็เอาหมดเลยไงเมื่อกี้ อืม ทำไมหนูไม่เจอ บื้อหรือบื้อวะตัวเล็กนะพี่เออ จะไม่ฟังก็ไม่ได้ <laughs> คุณมันยากเกินไปสำหรับฉัน อ่ะฮะไอ้มีคนพิมพ์มาให้ เพลงอะไรเพลงอะไร ผมเจอด้วย <laughs> ไหนอ่ะ ขอดูไหม <laughs> คุณมัน ก็อันแรกไงทำไมหนูไม่ เจอ คุณ ไม่เจอ คือ คุณ ทำไมอะฮันไม่เจอ
เจอ
ไม่เจอ
เจอ
ไม่เจอ
เจอ
<laughs> เออชื่อช่วงเพลงไหม
ถ้าแกะได้เจอเจอ
แกะเหรอ แพะได้หรือเปล่า
เออ
แม่
ไม่ใช่
<laughs> อย่าให้เปลืองเพลงเหรอ <laughs> เวอร์ชั่นไหน ก็เป็นใจ ง่ายชอบจะง่ายได้ เอาแล้วทำไมได้ล่ะ
เฮ้ย
โอ๊ย
ผมชนเหรอ
อ่ะหาย
ผมพี่ชนอีกพี่ชนอีก
มันเบรกมาไกลรถมันแรงแล้วเบรกไกลๆมันชนมั้งตัวนี้
เอ้ยเดี๋ยว
แบบ
ขอขอโทษครับไม่ไม่ได้ตั้งใจมันมองไม่เห็นครับ
อ๋ออ๋อค่ะ ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าจะมาบอกว่าแค่แค่เขาจะทำพื้นที่สีขาวบนรถเขาวาร์ปมันก็ไม่ใช่เรื่องไอ้เหี้ย
ขอโทษจากใจ
เออมันก็ไม่ใช่แหละ
วาร์ปมาทำไมวะ
เชื่อชนซะแล้วเมื่อกี้เห็นภาพ
พี่เราปั่นประสาทตลาด เออรถทุกคันที่มีที่ไม่ใช่รถทำงานอะจอดเรียง
ที่พยายามพูดใส่ว่าแบบถ้าเป็นความคิดเรา หัวใจเรา
เออเขาเขาทำน้ำเสียงหงุดหงิด
ตรงนู้นตรงนู้น
ก็จริงอ่ะก็จริงก็ก็กูผู้จริงมันก็กูไม่เป็นเพราะกูไม่เป็นอ่ะไอ้เหี้ย
ใส่แล้ว ใช่
เป็นไม่มีใครเป็นอ่ะ
ได้ไรเหรอ
ไม่ตำรวจเขาว่ากระดาษสีขาวแต่แล้วเขาบอกว่าที่กระดาษสีขาวเพราะอะไรกูก็ถามว่าเพราะอะไรเขาเขาบอกว่าเพราะตำรวจในสอนอขับรถ
อ่า เอารออยู่ไม่ไป
พี่เปรม
แล้วกระตุกตรงสอนอ
อืม
ผมผมพนันหมื่นหนึ่งมี
รั่วเลย เนี่ยว่าไงอะ
มีการใส่กันแน่
นะครับมือสองกับมือสองกับอู่
ไม่จอถ้าเหมยกำลังจะดูดวงแค่มึงแทงหน่วยทิ้งซะเชื่อกู
จบรอบคือไปแล้วไปแล้ว
เขาลืมจดให้อ่ะ
เดี๋ยวจะไปแล้ว
โอเค อันนี้ชอบฟังใช่ไหม ไม่ได้ยิน
นะครับแกะเพลงได้ไหม
อันนี้คือชอบฟัง
ชอบผมฟังบ่อยแต่อันนี้ผมให้
เหรอครับ
ไม่เหรอครับแบบนั้นครับ
อะไรเหรอครับ
ไม่หรอครับแบบนั้นครับ
อะไรเหรอครับอะไรเหรอครับอะไรเหรอครับ
ทำไมแบบอะไรเหรอครับแบบนั้น ไม่พอเหรอครับเพลง
พอครับ เพราะอะไรถึงส่งให้นะ <laughs> ใช่ครับ เสร็จยังอะ ต้องไปข้างหลังต่อ มันมีข้างหลังติดด้วย ยังไม่ได้เหรอ
นะครับ
มาแล้ว ไม่เคยฟัง สวัสดีค่ะ ไอ้ฮันว่างเหรอ งานการไม่ทำไม่ทำจริงอ่ะก็ไม่ทำ นี่แหละ เข้าลงลงเย็น
แล้วฝั่งนู้นอ่ะถ้าไม่กูบอกให้นะถ้าไม่มีโควิดมันมันผัดกันเหย้าเยือนเลยด้วยเหมือนฟุตบอลเลย
นี่คุยเรื่องอะไรกัน
แสดงว่าพูดแสดงว่าพูดถึงกะเพราอยู่แล้วพูดถึงกะเพราว่า
เหี้ยเลยเย่าเยียนเหี้ย
ชัวร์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 
ก็ผ่านกันคนละอาทิตย์อ่ะ
ก็คนละไฟ คนละ ที่คนละไฟ
เดียวมึงจบกูเหรอ
เออกูจบกู
แต่แต่ช่วงไหนมี
ขยัน
มีฟาร์มในเมืองก็พักไป
ครับจมู
ต้องต้องพักเบรก
เอา
ได้แต่ช่วงไหนว่างก็ค่อยไปเยือน
สาวหาหน้าสาวไปไหนมาครับเนี่ย
ฟุตบอลอะ
ฟาร์มมัน
เฟี้ยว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 
ใช่เหรอ
แต่ไปเยี่ยนบ่อยปะหรือแบบว่าแบบว่าย่อย่อบ่อย
มึงกินแบบมึงกิน แบบพิเศษป่ะเนี่ยไอ้
บ่อย
เย็นไม่เย็นไม่รู้
พอๆกันพี่
แต่แต่ตะลุยได้หมด
มาเรื่อย
กินแบบพิเศษป่ะ ปีเตอร์มึงกินพิเศษป่ะ
ๆผมผมชอบแบบเจาะไข่แบบไข่ดาวอ่ะ พี่เวลาแล้วพอเวลาเจาะไข่แดงแล้วน้ำจะเยิ้มไหลออกมา
เราเผ็ดป่ะเราเผ็ดป่ะเราเผ็ดป่ะ
ตอนตอนเช้าแบบ
เราเผ็ด
โอ้เผ็ดเลยพี่ กินเผ็ดอยู่แล้ว
โอ้โหมึงแซ่บจัด
เลย
พ่อว่ะพีเตอร์ไอ้เหี้ยมึงพูดได้แปลก
เข้าเข้ามาเช็ค
บวกไง
พี่ลองคิดถึง feel แบบตอนเจาะไข่แดง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็พูดจัง
แต่มีพี่รู้หรือเปล่าครับเลยเลยเข้ามา
ไอ้สัตว์
ทำไมมีแต่ทำไมมีแต่คนยุให้เหมยดูดวงวะ
อ๋อจะติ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 
แต่ดูดวง
ไม่จอมันเด็กดี
อ่าคุณไปดูดวงวันนี้ใช่ปะ
อ๋อผมดูนานแล้วแล้ว
อ้าว
มีคนบอกว่าได้ได้แต่แย่
อ้าวแต่ที่คุณลงมันก็ไม่ได้แย่นี่
โอ้ใช่ไหมที่ผมโพสต์คืนนั้นที่ผมดูไปแล้วนะแล้วไง
อะไรนะ
โพสต์คือที่ผมดูมานานแล้วแบบว่าไม่นานอ่ะวันวันสองวันที่แล้วอ่ะ
อ๋อ
ผมบอกว่าผมได้ดีแบบว่าแบบว่าได้ได้การดีอ่ะมันบอกไม่เชื่อ
แล้วเชื่อไหมคุณเชื่อเรื่องดวงไหม
อ่านะ
คุณเชื่อเรื่องดวงไหม
ผมไม่เชื่อเรื่องดวงนะ
ดีแล้ว เฮิบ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 แล้วสุดหล่อไปกี่โมงครับเนี่ย
เอออีกประมาณล้านสองล้านก็ไปแล้วครับ
ล้านสองล้าน
ใช่
ตรงนี้มันเท่าไหร่อ่ะ อันร้านนี้เรากี่นาทีอ่ะ สี่ยี่แปดสามสองมันได้แล้วไม่ใช่หรอ
แล้วคุณดูดวงมายัง
ดูมาแล้ว
ยังไงบ้าง
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ดีเหรอ
อืมไม่ดีเหรอ ไม่ตรงมั้ง ไม่รู้สิ
น่าจะไม่ดีทำไมครับบัตรการเป็นยังไง บอกว่าอะไร
ฮันฮันลืมแล้วว่าฮันจำไม่ได้อ่ะฮันอ่านแล้วฮันก็ปิดอืมมันบอกว่ารักจะอะไรไม่ยืนยาว แต่ฮันไม่มีคุณมันจะไปตรงได้ยังไง
บอกบอกว่าอะไรนะครับ
ก็ไพ่บอกว่าฮันฮันมีแฟนแล้วแต่ฮันก็ไม่มี มันตรงไหมล่ะ ไม่ดีไม่จะไม่ได้
แต่แล้วมันก็ไม่ตรง คุณเชื่อเรื่องดวงไหม
แล้วคุณเชื่อเรื่องดวงไหม
ผมไม่เชื่อเรื่องดวงนะ
แล้วเชื่อเรื่องอะไร คิดไหมคะ
ผมเชื่อตัวเองอะ
อ่ะฮะ
แล้วคุณเชื่อเรื่องดวงเหรอ
ก็มีบ้างอ่ะ มันก็ไม่ได้แบบถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ ฮันไม่ได้เชื่อเรื่องดวงสักเท่าไหร่หรอก <laughs> หนูไม่อยากเล่นต่อเลยอะ อยู่ปะเนี่ย
อยู่ครับ ฟังอยู่
เชื่อเชื่อเรื่องพรหมลิขิตมากกว่า <laughs>
นั่นมีคนเสี่ยงดวงอีกแล้ว
เออเปลี่ยนเรื่องเก่งนะเราเนี่ย <laughs> เนี่ยเวลาหนูเล่นหนูก็จะเป็นประมาณนี้เลย เฮ้ ชึบชึบชึบ เออไม่มีเพลงฟังแล้วอ่ะ กับเพลงอัลกับเพลงอัลบั้มเดิมไหม กับอัลบั้มเดิม <laughs> อย่าแซวสิเฮ้ย ก็ก็อย่าแซวสิ ไหนวะขอดูเลย จริงๆแล้วเราก็เราก็แคปไว้ <laughs> นั่นแหละ อยากดูอีกรอบหนึ่งอะว่ามันจะตรงอยู่ปะ ก็หวั่นไหวทุกทีใจไม่ค่อยดี
ฮัลโหลพี่พี่งัดเอสเขียวหน่อยดิ แล้วเออ มีเอสเขียวกับ เออเดี๋ยวผมงัดอูเองไม่ต้องส่งเวลาไป
อันนั้นแหละ ฮ่า
เชื่อเรื่องดวงไหมล่ะ
ก็บอกแล้ว
นิดหน่อยเหรอ
นี่ทำอะไรอ่ะ จักรยานขอได้เปล่า ขอได้ไหม ขอจักรยานได้เปล่า
เอ้าผมผมเพิ่งมาใหม่
อ๋อ
ผมเพิ่งมาใหม่ผมผมเห็นมันจอดอยู่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
กระเป๋าเลยครับ
เฮ้ย
โจ๊ก
จัง
เตรียมตัวด้วย
กระเป๋าเลยครับ
เป๋า
พี่งัดร้านสุดท้ายเนี่ย ใช้หมด ใช้หมด
ผมเพิ่งมาเมื่อกี้เลย
โอ้พี่โอ้เห็นแล้ว
แต่ต้องเอาไปเอากินต้องไปกินที่ร้านเชฟนะ
แล้วไอ้ที่ทีเหล็กมันซื้อตรงไหนอะพี่
ซื้อที่แลนเหลืองครับ
เอา
มันกินได้ที่นู่นนะ เอาพี่พายุ หนูหมดข้าวอีกแล้ววะพี่
กระเป๋าอะไร
ฮะ
กระเป๋าอะไร
กระเป๋าสองสี่เอ้ยไม่ใช่ห้าเจ็ดหนึ่งครับ โอ้น่ารักชะมุดเลยพี่ชายคนเนี้ย
นายพี่พายุไปลองรถดิเร็ว
ได้ วัดปะล่ะหนูชอบฟังได้ ต้องฟังเวอร์ชันไหนล่ะของพี่ขนมรูเหรอ
ร้านสุดท้ายด้วย ถ้าสมมติโดนเกมก็ถือว่าฉลอง ฉลองปะ
ฉลองไหม เดี๋ยวหันไปดูก่อนใคร ใครอะ
ครับครับ แตกเหรอได้ยินไหมครับ
ใครอะ
ว่าไงครับจะแตกเหรอ
ใครเอ่ย
อ๋อออโต้ครับ
ออโต้เหรอ ออโต้ วอเจ็ดด้วยเหรอเราอะ
ฮะ
วอเจ็ด
อะไรนะ ไม่ได้นะวอไปแล้วแต่ไม่รู้มีใครมามันกระตุกอะไม่มีใครไล่เลยอะ
จริงเหรอ
เขาพลาดชนไปแล้ว
ละมุนดีนะ
อ๋อไอ้เหี้ย
ฮัลโหลเฮียเดี๋ยวถ้าแวนมาบอกแวนหน่อยว่ารถใช้ได้ผมไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ถึงใครบอกพี่เหรอ
แล้ว
กูขโมยไปเสน่ห์เท่าไหร่ดีกว่า
เอาดิแต่ผมต้องไปวอลดูแล้วอ่ะเดิมพันครึ่งล้านยิดเค
เออลุยเว้ยเต็มที่เพื่อน
อะไรจะพูดเออ
เกินไปว่ะเฮีย
รอดูรอดูฝั่งนู้นก่อน
จบกูตอนนี้เหรอ
ใช่หรอ
พูดอะไรไม่ค่อยออก
เอ้า
ไอ้กิว
เจอกัน
เอาแล้วยายามีใครขายได้บ้างมาเรียกขายให้หน่อยได้ไหม
อ่าอ่า
เอาเนี่ยเดี๋ยวไอ้เจเปไม่ทำงานด
เอ้ย กูไม่ทำกูยังฝึก
เรียกฮันเหรอ
ใช่เรียกอ๋อผมจะไปแล้วนะครับ
โอเคค่ะสู้
แล้วจะไปพักกี่โมงครับ
ๆก็เดี๋ยวแวะไปเปิดกาชาแป๊บนึงแล้วก็ไปแล้ว
ไปกาชาเยอะหรือเปล่า
ไม่เยอะเกลือมากเลยอ่ะโคตรจะ double เกลือ
โอเคครับ
บอกเลยเสียใจโคตร
โอ้โห ทุกคนเปิดก็เกลือหมดแล้วผมเปิดก็เกลือเหมือนกัน
ๆจริงเหรอ
ไม่ต้องห่วงถ้าสมมติเปิดเกลือเดี๋ยวพาเข้าคุกฟรีๆ
โอ้
ไม่คิดตังค์
แด้
ไปเปลี่ยนเสื้อไปเปลี่ยนอาร์มด้วยเสื้อขาด
เสื้อค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรก็เปลี่ยนไปทุกวันอยู่แล้ว
ถ้าขางั้นก็เดี๋ยวไปนั่นแหละครับเอาเดี๋ยวมาเจอกัน
รีบปะ
ไว้เจอกันครับไว้พาเข้าคุกใหม่เอาไงครับพรุ่งนี้
โอเค
มีเวลาพาเข้าคุกตั้งหลายวัน
บ๊ายบายครับ
ถูกไหม
อืม
นะครับ
อย่าลืมที่ส่งให้นะ
เปิดแล้ววัดแล้วสรุปวัดไหมครับ
<laughs> ลองว่าล่ะ โอเคเดี๋ยว
เจอครับ
โอเคครับ
บ๊ายบายครับ
เออขออนุญาตแวบไปเออแฟมแป๊บนึงนะคะหนูไปเปิดกระชายมัน